พอมาถึงหมวดที่สามหมวดจิตตานุปัสสนาก็บังคับจิตกันเต็มที่ กำหนดจิตอย่างนั้นกำหนดจิตอย่างนี้กำหนดจิตอย่างนู้นทุกอย่างชนิดทุกชนิดที่จิตมันจะเป็นไปได้ แม้ในบางอย่างมาทำให้เป็นรู้สึกในใจไม่ได้ก็คำนวณหรือคาดคะเนเอาได้ แต่ว่าจิตที่มีกิเลสเป็นอย่างไร ก็คำนวณรู้ได้ว่าจิตที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรนี่ คือคำนวณได้จากจิตที่มีกิเลสว่ามันเป็นอย่างไรและตรงกันข้ามมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจิตจะมีกิเลสเรื่อยไปบางเวลามันก็ไม่มีกิเลส พอกำหนดดูเวลาที่มันไม่มีกิเลสนั่นก็ได้ก็รู้จักว่าจิตไม่มีกิเลส จิตที่เรียกว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า คือจิตที่ มีนิพพานบรรลุนิพพานไม่มีอะไรยิ่งกว่านะ เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ นั้นก็คำนวณดูจากจิตที่ไม่นิพพานที่มีอยู่มันยุ่งอย่างไรมันร้อนอย่างไรก็คำนวณดูว่า ยังไม่นิพพานเนี่ยมันก็ ร้อนหรือยุ่งหรือวุ่นอย่างนั้น ก็พอจะรู้จักจิตที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่าคือจิตสูงสุด ได้ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่เคยบอกแล้วอย่า เคล้าไปอย่าเคล้าไป คือว่าจิตไม่ได้มีกิเลสตลอดเวลาไอ้จิตที่ไม่มีกิเลสนั่นนะคือจิตที่มีความหมายของนิพพาน แม้จะไม่เป็นนิพพานที่สูงสุดก็มีความหมายแห่งนิพพาน เพราะจิตไม่มีกิเลสจิตก็ไม่มีไฟคือความร้อนจิตก็มีความหมายแห่งนิพพานนิพพานแปลว่าเย็น ข้อนี้จะขอตักเตือนกันบ่อยๆอย่ารำคาญเลยว่านิพพานนั้นแปลว่าเย็น นิพพานไม่ได้แปลว่าตาย มักจะถือกันมาแต่ไหนแต่ไรว่านิพพานแปลว่าตายแล้วรออีกหลาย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 ร้อยหลายหลายพันชาติหมื่นชาติก็จะนิพพาน ตายแล้วยังต้องรออีกหลายหลายหมื่นหมื่นครั้งมันจะมีความหมายอะไรมันจะมีประโยชน์อะไร นิพพานไม่ได้แปลว่าตายนิพพานแปลว่าเย็นเมื่อใดจิตเย็นเพราะไม่มีไฟจิตนั้นก็มีนิพพาน มีน้อยหนึ่งก็มีนิพพานน้อยๆมีมากก็มีนิพพานไม่มากๆเย็นชั่วคราวก็มีนิพพานชั่วคราวเย็นสมบูรณ์เด็ดขาดก็มีนิพพานโดยสมบูรณ์โดยเด็ดขาด ที่เราก็คำนวณได้ว่าจิตเย็นนั่นเป็นอย่างไร ก็เลยรู้จักได้ทุกชนิดอยากจะรู้ชนิดไหนก็รู้ได้โดยเปรียบเทียบกับชนิดที่เรากำลังมีอยู่ เมื่อคำนวณโดยตรงกันข้ามมันจะเป็นอย่างไรบ้างก็พอจะรู้ได้ ดังนั้นสามารถจะคำนวณดูได้ทุกชนิดทุกชนิดที่มันจะเป็นไปได้จะกี่ชนิดกี่สิบชนิดก็ตามใจ มันก็เที่ยวไปเที่ยวไปทุกชนิดของจิตกี่ชนิดก็เที่ยวไปในจิตชนิดนั้นทุกๆชนิด ดีกว่าเที่ยวรอบโลกเที่ยวรอบจักรวาลซะอีก เพราะมันรู้จริงรู้จริงว่ามันเป็นต่างชนิดแต่ละชนิดกันจริงๆทีนี้ก็บังคับ ที่ควรบังคับ บังคับให้ปราโมทย์ให้พอใจให้ปราโมทย์พอใจตัวเองปราโมทย์ ก็ได้ ก็บังคับให้หยุดให้ตั้งมั่น ก็ได้ ก็บังคับตัวเองได้ แล้วก็ทำให้ปล่อยทำให้ปล่อย ไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ปล่อยออกไปก็ได้เนี่ยก็เลยบังคับจิตได้ให้ปล่อยตัวเองได้ นี่เรื่องของจิตมันก็หมดก็มาถึงเรื่องที่สี่หมวดที่สี่คือธรรมานุปัสสนา มากำหนดรู้สึก ความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งที่มาปรากฏแก่จิต สิ่งที่มาปรากฏแก่จิตทุกสิ่งไม่เที่ยง ดูทุกอย่างที่มาปรากฏแก่จิตให้เห็นความไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง โดยเฉพาะที่เคยหลงรักหลงพอใจความสุข ความพอใจความเพลิดเพลินความยินดีปรีดาปราโมทย์ เป็นวัตถุต่ำๆเร็วๆลงมาก็ยินดีปรีดาปราโมทย์ นี่มาเห็นความไม่เที่ยงไม่เที่ยงเสียดีกว่า ความสุข มันเป็นเรื่องของเวทนา จะรู้สึกแก่ความจะรู้สึกต่อความสุขได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นเวทนา ถ้าเป็นเวทนาแล้วมันก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นแหละเพราะมันขึ้นอยู่กับเวทนา พระนิพพานนั้นเป็นของเที่ยง แต่ว่าจิตที่ รู้รสสัมผัสพระนิพพานมันก็กลายเป็นเวทนาแก่จิตเวทนาเกิดมาจากการสัมผัสพระนิพพานเวทนานั้นก็ไม่เที่ยง ก็ยังคงไม่เที่ยง นั้นเวทนาทั้งหลายไม่เที่ยงไม่เที่ยงทั้งเวทนา ชนิด ธรรมดาชนิดพิเศษชนิดสูงสุดชนิดโลกุตระอะไรก็ตามถ้าเป็นเวทนาและตัวเวทนาก็ไม่เที่ยง แม้ธรรมะที่เป็นของเที่ยงจะมีอยู่นั่นมันก็เป็นของเที่ยงไป แต่ว่าถ้ามาสัมผัสกับจิตมันเป็นเรื่องของเวทนามันกลายเป็นเวทนามันก็เป็นของไม่เที่ยง เห็นทุกอย่างที่มารู้สึกอยู่กับจิตนี่ ลมหายใจทุกชนิดความระงับกายทุกชนิดความระงับจิตทุกชนิดอะไรทุกชนิดล้วนแต่ไม่เที่ยง มาคำนวณดูแม้แต่วัตถุสิ่งของเงินทองข้าวของอำนาจวาสนาบารมีบุญญาอะไรก็ไม่เที่ยง แม้ที่สุดแต่ว่าสวรรค์มันก็ไม่เที่ยง ที่ปรารถนากันนัก สวรรค์กามาวจรเต็มไปด้วยกามารมณ์ก็ไม่เที่ยง สวรรค์ชั้นพรหมเป็นรูปาวจรมีแต่รูปก็ไม่เที่ยงสวรรค์ชั้นอรูปพรหมไม่มีรูปมันก็ไม่เที่ยงใช่ไหม ก็เลยเห็นทุกอย่างไม่เที่ยง มันก็เห็นว่าเมื่อไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาคือเป็นทุกข์แล้วมันเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงไง แล้วก็เห็นความเป็นทุกข์ในทุกสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตาเป็นอนัตตา เห็นเป็นไม่ใช่ตนถ้าตนมันก็ต้องเที่ยง ไม่เป็นทุกข์เดี๋ยวนี้มันไม่เที่ยงแหละเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่ตน ก็เห็นว่าโอ้มันว่างเว้ยมันว่างจากตนว่างจากตนเป็นอนัตตาอนัตตา เราเคยบ้าเคยหลงมาเป็นตัวตนเป็นตัวตนเป็นตัวตนของกูตัวกู เดี๋ยวนี้ก็มาเห็นอ้าวมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมัน เป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตน นี่ก็จะพบ ความจริงที่ว่าเป็นตัวตนซึ่งไม่ใช่ตน เป็นคำพูดที่น่าหัวที่สุดตัวตนที่ไม่ใช่ตน เป็นอัตตาที่เป็นอนัตตา เป็นตัวตนที่ไม่ใช่ตนหรือว่าเป็นอัตตาที่ไม่ใช่อัตตาแต่เป็นอนัตตา เนี่ยจะพบตนจะพบตน แท้จริงขึ้นมา แล้วก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นตัวตน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความยึดถือตัวตนมันก็คลายไปคลายไปเป็นจางคลายไป ในถึงระยะหนึ่งเต็มที่เข้ามันก็ดับความยึดมั่นถือมั่นจะได้ นี่ พอหลังจากนั้นก็รู้ว่าโอ้มันปล่อยแล้วมันดับแล้วมันหมดแล้ว ในหมวดที่สี่เนี่ยข้อที่หนึ่งเห็นอนิจจัง จนกระทั่งอนัตตาสุญญตาแล้วข้อที่สอง ก็คลายความยึดมั่นถือมั่นเพราะเห็นอนิจจังนั่นเอง ข้อที่สามคลายจนดับไปไม่มีเหลือ ข้อที่สี่ก็รู้ว่าหมดแล้วปัญหาหมดแล้วความทุกข์หมดแล้ว คำนี้แปลกบาลีแปลกที่ว่า สลัดคืนคืนกลับ ก่อนเราไปเอาอะไรของใครมันไม่รู้มาเป็นของตน คือเอาสิ่งที่ไม่ใช่ตน มาเป็นของตน ไปขโมยของธรรมชาติมาเป็นของตน เดี๋ยวนี้รู้แล้วรู้แล้วมันไม่ใช่ตนก็เท่ากับคืนให้เจ้าของเดิมเรื่องก็หมดจบ นี่ตนที่ไม่ใช่ตน พบตนที่ไม่ใช่ตน เห็นตนโดยความไม่ใช่ตน มันก็หมดความทุกข์ นั้นขอให้เราจัดการกับตนเนี่ยอย่างดีที่สุด อย่างที่ว่ามาแล้ว มองดูก็ไปที่ตน แล้วก็เห็นตน แล้วก็รู้จักตน แล้วก็ซื่อตรงต่อตนที่ว่ามันจะต้อง ทำให้ได้ทำให้ได้รับประโยชน์เต็มตามค่าของมันแล้วก็ไว้ใจตนว่าทำได้ก็บังคับตนให้ทำ ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ แล้วก็ลงโทษตนเมื่อทำผิด ปลูกฝังตัวเองมันก็ปลูกต้นไม้เจริญงอกงาม พัฒนาตัวเองทุกขั้นทุกขั้นเป็นขั้นขั้นไปแล้วก็พอใจพอใจพอใจตนเองพอใจพอใจนิยมตนเองเคารพตัวเอง ชื่นใจตัวเองมันก็รำงับลงเป็นความสุข ในตัวเอง แล้วก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวเองถ้ามันถูกต้องถ้ามันยังเห็นแก่ตัวเองมันไม่ถูกต้อง หมดปัญหาหมดความทุกข์แล้วก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวเองต้องเห็นแก่ความถูกต้อง แต่มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติถ้ามันไม่เห็นตัวเองไม่มีตัวเองเห็นแก่ตัวเองแล้วมันก็ต้องเห็นแก่ผู้อื่นมันก็เห็นแก่ความถูกต้อง นั่นขอให้เรา ถอนตัวเองให้หลุดพ้นออกมาจากตัวเองแล้วมันจะเป็นนิพพานอยู่ในตัวเอง นิพพานอยู่ในตัวเองก็เป็นนิพพานเฉพาะตนนิพพานเฉพาะตนเฉพาะตน นิพพานแทนกันไม่ได้คือเย็นแทนกันไม่ได้ มันก็เย็นได้แต่เฉพาะจิตใจที่หมด ความเห็นแก่ตน ไม่หลงดีไม่หลงชั่วไม่มีบวกไม่มีลบไม่มีดีใจไม่มีเสียใจ เรื่องนี้ฟังดูก็เหมือนกับพูดเล่น แต่ก็อยากจะพูดบ่อยๆว่า ดีใจก็นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงเสียใจก็นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลง ต่อเมื่อไม่ทั้งสองอย่างไม่ดีใจไม่เสียใจ จึงจะนอนหลับแต่กินข้าวอร่อยดี นั่นแหละคือความที่มันหลุดพ้นจากอำนาจ ของสิ่งที่เคยยึดถือว่าดีว่าชั่วว่าบุญว่าบาปว่าสุขว่าทุกข์ว่าได้ว่าเสียว่าแพ้ว่าชนะ เดี๋ยวนี้มาพิจารณากันว่ามันจะมากไปไหมอย่างที่ว่านี่ที่หลุดพ้นจากตัวตนนิพพานเฉพาะตนนี่มันมากไปไหม ถ้าเห็นว่ามันมากมันก็ไม่เอาหรอกมันคงไม่ทำหรอก ถ้าเห็นว่าไม่มากมันควรจะได้ควรจะมีก็คงจะเอาหรือคงจะทำการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติความดี ในพระพุทธศาสนานี่มันมีอยู่สองพวก มันมีอยู่สองพวก แม้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เป็นสองพวก แล้วคนธรรมดาที่มันเป็นกันอยู่จริงๆมันก็มีสองพวก ต้องพูดว่า พวกหนึ่งจิตใจมันยังต่ำ มันต้องการแต่ความสุขความสบายความพอใจความรวยความสวย ตายก็ไปสวรรค์จบเรื่องจบ พวกนี้จบแค่สวรรค์ตายแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แล้วก็ไปมีตัวตน ตัวตนจมอยู่ในสวรรค์มีตัวตนชนิดที่ ผูกพันให้จมแน่นอยู่ในสวรรค์ ทีนี้อีกพวกหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติความดีนั่นน่ะ เพื่อเกิด ปีติปราโมทย์อย่างที่ว่า แล้วก็เกิดความสงบระงับแห่งจิต เป็นสมาธิ แล้วก็เกิดยถาภูตญาณทัศนะ เห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง แล้วมันก็เกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายสิ่งที่เคยยึดถือ มันก็เกิดวิราคะ จางคลายแห่งความยึดถือ มันก็เกิด นิโรธะดับแห่งความยึดถือ มันก็เกิดวิมุตติความหลุดพ้นแล้วมันก็เป็นนิพพานนะ พวกนี้เรื่องไปจบที่นิพพาน ทำความดีทั้งหลายเพื่อเกิดปีติปราโมทย์เพื่อเกิดจิตสงบระงับเป็นสมาธิเพื่อเห็นแจ้งตามที่เป็นจริง เบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วนิพพานนี่มันพวกหนึ่งชั้นหนึ่งระดับหนึ่งใครอยู่ชั้นนี้บ้าง ถ้าไม่อยู่ชั้นนี้มันก็อยู่ที่ชั้นนั้นแหละ ทำดีทำอะไรแล้วก็ได้รับความพอใจแล้วก็ได้รับความสุข ความสวยงามความร่ำรวยความ มนุษย์สมบัติมนุษย์สมบัติโลกียสมบัติตายแล้วก็ไปอยู่แค่สวรรค์ยังเป็น โลกียสมบัติอยู่นั่นแหละ ถ้าเราจะพูดให้ชัดก็ว่าพวกหนึ่งต้องการเพียงโลกียสมบัติ สวยรวย มีอารมณ์ที่ปรารถนาได้ตามที่ตัวต้องการแล้วก็มีเท่านั้นแหละเป็นโลกียสมบัติ ไอ้พวกหนึ่งเป็นโลกุตระสมบัติ รู้ตามที่เป็นจริงจนไม่ต้องการอะไรในโลกไม่ต้องการจะติดอยู่ในโลกจึงข้ามขึ้นพ้นโลกหลุดพ้นเป็นวิมุตติหลุดพ้น เป็นนิพพานโดยสมบูรณ์ แต่เรียกเพียงวิมุตติก็พอถ้าวิมุตติหลุดพ้นอย่างนี้แล้วก็นิพพานโดยสมบูรณ์ พวกระดับต่ำพวกโลกียสมบัติไปจบที่สวรรค์สุดลงเพียงแค่สวรรค์ พวกที่มีจิตใจสูงกว่านั้นพวกที่สองก็ไปจบลงที่วิมุตติหรือนิพพาน ด้วยดีที่นี่ก็ด้วยดีว่าเราทำบุญทำทานทำศีลสมาธิปัญญา ทำกันอยู่มากๆนี่ มันจบที่สวรรค์ หรือว่ามันจบที่วิมุตติ ถ้าจบที่วิมุตติก็เป็นพุทธศาสนาแท้จริงเป็นพุทธศาสนาแท้จริงไปจบจนถึงวิมุตติหลุดพ้นจากตัวตน ถ้าหยุดแค่สวรรค์นั่นนะก็ขอให้รู้เถิดว่ายังไม่ใช่พุทธศาสนาหรอก คือเขาสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าจบแค่สวรรค์แค่พรหมโลกนะเขาสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ไม่ปฏิเสธมาเอามาเป็นบันไดขั้นต้นเอามาเป็นบันไดขั้นต้นสำหรับไอ้คนที่มันชอบ คนธรรมดามันชอบอย่างนี้ก็เอามาเป็นบันไดขั้นต้น อย่างมากก็แค่สวรรค์ แต่แล้วขั้นถึงสวรรค์แล้วเนี่ยจึงเชื่อเห็นโทษว่าสวรรค์นี่มันก็ยังหลอกลวง สวรรค์ยังไม่เที่ยงยังเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ก็จะวิมุตติ การที่หยุดอยู่เพียงว่าสวยว่ารวยว่ามีความสุขตายแล้วไปสวรรค์นั้นมันไม่พอมันยังไม่เป็นพุทธ ถ้าเป็นพุทธมันต้องหลุดพ้นจากตัวตนโดยประการทั้งปวง ไม่เป็นมนุษย์ไม่เป็นสวรรค์ไม่เป็นพรหมโลกไม่เป็นอะไรที่เป็นตัวตนที่เป็นตัวตนไม่เอากันทั้งนั้น นี่เราจะพัฒนาตัวตนให้ฉลาดให้สูงยิ่งขึ้นไปถึงขั้นนั้นได้อย่างไรได้อย่างไร ก็ขอให้พิจารณาดูตามหลักเกณฑ์ที่ได้บอกไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ จงเริ่มดูตัวตนดูที่ตัวตนดูเข้าไปที่ตัวตน ให้มันเห็นตัวตนให้มันรู้จักตัวตนรู้จักตัวตน เป็นตอนอยู่นะดูนั่นยังไม่เห็นก็ได้ ดูแล้วต้องเห็น เห็นแล้วไม่รู้จักก็ได้ต้องรู้จัก พอรู้จักก็ยึดเอาเป็นหลักก็เรียกว่า ซื่อตรง ต่ออุดมคติของตัวตนนี่ ก็ไว้ใจแล้วก็บังคับแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ลงโทษแล้วก็ปลูกฝังแล้วก็พัฒนาแล้วก็พอใจก็นิยมก็เคารพก็ระงับก็เป็นสุข เป็นสุขแล้วสลัดตัวเองออกไปหลุดพ้นจากตัวเองให้เป็นนิพพานนิพพานเย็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 น เย็นเพราะไม่มีไฟ ไม่มีไฟทุกๆชนิดนะก็เรียกว่าเย็นเป็นนิพพาน ที่เคยสอนเคยพูดเคยเชื่อกันว่านิพพานคือตายนั่นมันไม่ถูกมันไม่ถูกโดยประการทั้งปวงเพราะ นิพพานมันไม่ใช่ตาย แต่มันแปลว่าเย็น ขอให้สนใจนิพพาน ว่ามันเป็นความว่างจากกิเลสคือไฟ ว่างจากกิเลสคือไฟมันก็เย็น นี่เรา พยายามศึกษาเวลาสัก อะไรสักกระพริบตาก็ได้ว่าที่มันว่างจากกิเลสแล้วมันไม่ร้อนนะ ศึกษาตรงนี้กันให้มากๆก็จะรู้จักนิพพานเข้าใจนิพพานมากขึ้นว่ามันเย็นเพราะไม่มีไฟเย็นเพราะไม่มีไฟ แล้วก็ไม่ต้องรอจะตายแล้วไม่ต้องรอหลายชาติ ทำอะไรทำอะไรก็มักจะอธิษฐานกันว่าให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน อย่างนี้ก็พูดผิดซะแล้ว ถ้าทำอะไรให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานมันเป็นการพูดที่ผิด เพราะพระนิพพานไม่ต้องการปัจจัย แต่ว่าให้เป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพานได้ พูดได้ว่าให้เป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพานอย่างนี้พูดได้ แต่ถ้าพูดว่าเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานแล้วพูดไม่ได้เพราะพระนิพพานไม่ต้องการปัจจัย ถ้ายังอาศัยเป็นปัจจัยอาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วยังไม่ใช่นิพพาน นิพพานไม่มีปัจจัยนิพพานไม่ต้องการปัจจัย แต่การบรรลุนิพพานของคนของผู้ปฏิบัตินั้นต้องการปัจจัย มันทำบุญทำทานทำกุศลอะไรอุทิศว่าให้เป็นปัจจัยแก่พระนิพพานนั่นน่ะมันพูดอย่างหลับตาพูด แต่ถ้าเป็นปัจจัยแก่การบรรลุนิพพานก็ใช้ได้นั่นมันถูกตามความจริง ทำความดีความงามอะไรกันไปพลางก่อนเนี่ยขอให้ถือว่ามันเป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพาน อย่าพูดส่งเดชเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้านู่นเถินแล้วมันจะไม่เข้าเรื่องกัน มันจะผิดรูปผิดเรื่องกันเพราะว่าพระนิพพานไม่ต้องการปัจจัย บรรลุปัจจัย การบรรลุพระนิพพานนั้นต้องการปัจจัย แต่ตัวพระนิพพานไม่ต้องการปัจจัย เพราะเป็นสิ่งที่อยู่เหนือเหตุเหนือปัจจัย นี่ทำแก่พระนิพพานให้ถูกต้องว่าเราจะทำอะไรก็ให้เป็นปัจจัยให้สะดวกให้ง่ายแก่การบรรลุพระนิพพาน อย่าเอาเหตุเอาปัจจัยไปใส่ที่พระนิพพานเพราะพระนิพพานไม่ต้องการ ถ้ายังมีเหตุมีปัจจัยก็ยังไม่ใช่พระนิพพาน พระนิพพานไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ขอให้ทุกคน รู้ว่า ความยึดมั่นว่าตัวตนมีตัวตนเป็นเหตุให้ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมัน เป็นเหตุเป็นปัจจัย มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามันมีความต้องการอย่างถูกต้องเป็นความต้องการที่ถูกต้องเป็นสัมมาสังกัปปะแล้วมันก็ถูกต้องก็จะเป็นไปเพื่อพระนิพพาน แต่ถ้ามันต้องการไม่ถูกต้องมันก็เป็นกิเลสเป็นตัณหา ความต้องการที่โง่เขลาความต้องการที่ไม่ฉลาดความต้องการด้วยอวิชชานั้นเขาเรียกว่าตัณหา ต้องการอย่างนี้ยิ่งต้องการก็ยิ่งไปยึดถือหนักเข้าไปอีก แต่ถ้าต้องการโดยวิชาโดยปัญญาโดยแสงสว่างแล้วก็เรียกว่าสังกัปปะหรือสังกัปปา ไม่ใช่ตัณหา ตัณหาคือความต้องการอย่างโง่สังกัปปาคือความต้องการอย่างฉลาด ถ้าเรียกว่าสัมมาสังกัปปาโดยแล้วก็ยิ่งฉลาดที่สุดความต้องการอย่างนี้เป็นเหตุให้กระทำถูกต้อง มันจะทำลายตัวตนทำลายความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนตัวตนมันจะลดลงไปจะลดลงไปแล้วมันก็จะ หมดตัวตน จบ เรื่องมันไปจบที่หมดตัวตน ถ้าหมดตัวตนหมดกิเลสหมดกรรมสิ้นกรรมหมดวัฏฏะสงสารหมดการปรุงแต่งนั่นแหละคือนิพพาน เป็นความว่างอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่สนใจที่จะพัฒนาตนพัฒนาตน จงจำหัวข้อเหล่านี้ไว้ แล้วก็ทำให้มันดี ให้มันถูกต้อง จะไม่ใช้คำว่าดีใช้คำว่าถูกต้องดีกว่า ถ้าใช้คำว่าดีเดี๋ยวมันจะไปบ้าดีเมาดีหลงดีซะอีก ใช้คำว่าถูกต้องถูกต้องดีกว่าจงทำให้ถูกต้อง จง ดูตัวเองมองดูตัวเองและจงเห็นตัวเองจงรู้จักตัวเอง แล้วว่าเป็นอย่างไรก็ทำไปทำไปทำไปตามที่รู้จักตัวเองแล้วว่ามันคืออะไรจะต้องทำอย่างไร วันหนึ่งวันหนึ่งเคยมองดูตัวเองกี่ครั้งเห็นตัวเองกี่ครั้งรู้จักตัวเองกี่ครั้ง บางคนมันจะไม่มีเสียเลย ตัวเองกำลังเดือดจัดบ้าบอที่สุดก็ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักเพราะตัวเองเนี่ยมันเป็นเสียเองมันจะไม่รู้จักอะไรตัวเองมันไม่รู้จักตัวเอง ตัวเองเป็นหลอกลวงตัวเองตัวเองเป็นมายาอย่างนี้ นี่เรียกว่าตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเองตัวเองซึ่งเป็นอนัตตา แล้วจะให้ตัวเองมารู้จักตัวเองนี่มันก็ยากอยู่บ้าง นั้นตัวเองจงเป็นที่พึ่งแก่ตัวเองทำที่พึ่งแก่ตัวเองคือพยายามศึกษาให้รู้จักตัวเอง ตัวเองจงมองดูตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองและจัดการให้ถูกต้องเลยนั่นตัวเองมันจะเป็นที่พึ่งแก่ตัวเอง ทั้งที่ตัวเองมันไม่ใช่ตัวเอง มันก็ยังเป็นไปได้ ถ้ามันรู้จักตัวเองว่าโอ้มันไม่ใช่ตัวเอง ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วตัวเองมันก็จะดีขึ้น นี่เอาเป็นว่าเรามารู้จักตัวเองซึ่งไม่ใช่ตัวเอง ตลอดเวลาที่เราไม่รู้จักตัวเองมันก็เป็นคุกขังเราไว้ในความโง่ ในความ เข้าใจผิดในการเห็นผิด อะไรก็ผิดไปหมดเนี่ย ตัวเองมันขังตัวเองไว้ในความโง่ จึงว่าชีวิตก็เป็นคุกเสียเองอ่ะถ้าอย่างนี้ไอ้ตัวชีวิตมันก็เป็นคุกเสียเองก็ทรมานอยู่ในตัวชีวิตนั่นเอง ถ้าจะให้ชีวิตกลายเป็นสิ่งที่ไม่เป็นคุกเป็นไม่ทรมานแล้วจงรู้จักชีวิตให้ดีก็คือรู้จักตัวเองให้ดี รู้จักตัวเองในฐานะที่ว่ามันไม่ใช่อัตตา ตัวเองมันเป็นอนัตตา ต้องทำให้ถูกตามเรื่องของอนัตตา ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์แก่อัตตาอัตตาชนิดที่ว่าไม่ใช่ตัวเองอัตตาบ้าบออะไรก็ตาม ถ้ามันมองเห็นตัวเองจนไม่ยึดมั่นถือมั่นจนปล่อยตัวเองปล่อยความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็ ไม่มีความทุกข์หรอก นี่มันน่าหัวไหมที่ว่ามันไม่ใช่ตัวเองมันไม่ใช่ตัวจริงจังอะไร แต่มันก็เป็นจริงจังจริงจังยิ่งกว่าจริงจังที่ใครๆก็เห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ตัวเอง เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเองไม่จริงไม่จังแล้วปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้องคือมันไม่ยึดถือตัวเองมันก็จะไม่เป็นทุกข์ มันก็น่าหัวว่าตัวเองที่หลอกลวงนั้นมันกลับช่วยตัวเองได้ให้ไม่เป็นทุกข์ได้ ถ้าตัวเองมันได้มองดูตัวเองรู้จักตัวเองเห็นตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วมันปฏิบัติให้ถูกต้องไม่ยึดถือตัวเอง เมื่อตัวกู้ไม่ยึดถือตัวกู้แล้วมันก็ไม่มีทุกข์ไม่มีปัญหา ฟังดูเป็นคำพูดที่น่าสงสาร ตัวกู้ที่เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวกู้แล้วมันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีทุกข์ นั่นขอให้พยายามมองดูตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองและทำให้มันถูกต้องตามที่เป็นจริง สามคำแรกนั่นแหละสำคัญที่สุดดูตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเถิด ถ้ารู้จักตัวเองว่าเป็นอย่างไรโดยแท้จริงแล้วมันก็ทำถูกต้องแน่นอน ถ้าไม่เห็นตัวเองไม่รู้จักตัวเองก็ทำไม่ถูกต้อง เช่นเดียวกับที่แล้วมาแต่คนหลังเราทำอะไรไม่ถูกต้อง มันก็ละอุปาทานไม่ได้มันมีอุปาทานมากเกินไปมันก็เกิดเป็นคุกคุกนั่นคุกนี่เต็มไปหมด เหมือนกับที่เราพูดเรื่องคุกวันก่อน นั่นแหละเป็นนั้นว่าการบรรยายในวันนี้สมควรแก่เวลาและความ ไม่มีแรงจะพูด ก็ต้องยุติกันหน่อยทีก่อน ดังนั้นขอยุติการบรรยาย ในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ เปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย สวดบทพระธรรมเป็นคณะสาธยาย เพื่อส่งเสริมกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมะของท่านผู้ฟังทั้งหลาย สืบต่อไปในกาลบัดนี้